นี่เม็ดแยงนี่ได้แล้ว
โอ้นี่คือการเก็บพริก
ครับ
อืม นี่คือการเก็บพริกนะครับ อ่าเก็บพริก โอ้ โหไหนฮะสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้นี่คือผลผลิต
ครับผลผลิต
ของการปลูกพริก สองเดือนครึ่ง เก็บครั้งแรกเปิดบริสุทธิ์ คุณพี่ครับเคยเปิดบริสุทธิ์ไหม <laughs> นี่นะฮะคุณพี่หัวเราะเลยนะฮะคำว่าเปิดบริสุทธิ์ นะฮะเขาเข้าใจนะฮะน้าชัยทะลึ่งอีกแล้ว นะฮะ
นี่นะนี่ครับ
ยาวเป็นศอกเป็นคืบกันเลยเนาะ โอ้ยพันธุ์นี้สายพันธุ์นี้ดีเนาะ
อ่า
เออปลูกง่ายโตเร็วนะฮะดูแลง่ายหลังจากนี้ไปกี่วันนะถึงจะได้เก็บอีก
อืม ประมาณ สักสิบวันก็ได้มั้งครับโตขึ้นมารุ่นรุ่นนี้ใหญ่ขึ้นมาแล้วก็เก็บได้
สิบวันมาเก็บใหม่ โอ้เขาเรียกว่า เก็บเขียวสิบวันสิบวันเก็บทีสิบวันเก็บที
ครับครับ ครับ
นะฮะสิบวันเก็บที
เราต้องต้องดูว่า อันไหนมันเม็ดใหญ่เราก็เก็บได้
อ๋อให้เห็นหน้าหน่อย
นี่นะ
อ๋อ
เม็ดใหญ่เราเก็บได้เลย
อ๋อก็รอสิบวัน
ครับ
อืมสิบวันเราก็มาเก็บตอนนี้ราคาดีไหมฮะพี่
เพราะว่าตอนนี้กิโลละยี่สิบมั้ง
โอ้ยี่สิบนะฮะพี่เขียวนะฮะ
ยังไม่ถามไอ้ ไอ้คนรับซื้อ เมื่อกี้เข้ามาไม่ได้ถามราคาดู
อ๋อแล้วนับจากนี้ไปเนี่ยเราเก็บเนี่ยสิบวันครั้งเนี่ยกี่กี่กี่วันมันถึงจะหมดฮะ
โอ้อันนี้ นั่นแหละครับใกล้ฤดูทำนานั่นแหละ
ใกล้ฤดูทำนาก็อีกประมาณสองเดือน
ครับ
ประมาณอีกหกสิบวัน เนาะห้าสิบหกสิบวันเนาะ
ครับ
เอ่อน้ำไม่ท่วม
ไม่ไม่ท่วมครับ
อ่าไม่ท่วมพอดีท่วมแล้วก็ทำนา
ทำนา
นะฮะเดี๋ยวน้าชัยสรุปหน่อยฮะว่าในการปลูกเนี่ยลงทุนเนี่ยไปเนี่ยทั้งค่าเมล็ดแล้วก็ ค่าทุนที่ลงทุนไปปุ๋ยยาเนี่ยประมาณเท่าไหร่ต่อหนึ่งไร่ฮะ
อืมอันนี้
ในการปลูกพริก
อันนี้
ประมาณคร่าวๆคร่าวๆฮะ
เมล็ดพันธุ์นี่เราก็ ก็ปุ๋ยครับ
ประมาณสองสองพันได้ไหม
ครับประมาณประมาณครับ
ประมาณสองพันนะฮะสองพันหรือสามพันเนาะ
ครับ
ต่อไร่ในการลงทุนทั้งเม็ดทั้งปุ๋ยยา
ครับ
นะฮะในหนึ่งไร่
ครับ
นะฮะแล้วคิดว่าอีกสองเดือนเราเก็บเนี่ยเราจะได้ผลผลิตที่ขายประมาณอ่าประมาณกี่บาทครับ ลงทุน สองพัน แล้ว หมื่น
หมื่นได้ครับ
ได้ไหม
ครับได้
หนึ่งหมื่นบาทในการปลูกพริกสายพันธุ์ของ
อัมพวาโก
อัมพวาโกนะฮะนี่รู้แล้วนะฮะลงทุน สองพัน ได้ หนึ่งหมื่น นะฮะในฤดูหนึ่งใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วเราก็เลิกกันแล้วก็ไถทิ้งปลูกข้าวต่อไป โอ้โห
แต่แต่ว่าได้ได้กว่านั้นครับ
ฝ่าแหละเราประเมินเอาบางทีแปลงก็ได้สองดกหน่อยก็ได้สองหมื่น
ประเมินครับ ครับ
สามหมื่นแต่ต่ำสุดนี่คือหนึ่งหมื่น
ครับ ครับ
อ่าเอาโอเคพอได้อยู่พืชนี้
ครับ
นะฮะขอขอบคุณพี่มากเลยนะฮะที่ให้อ่าความรู้เป็นวิทยาทานในการปลูกพริกนะฮะอ่าในนาข้าวนะฮะหลังฤดูการเก็บเกี่ยวข้าวนะฮะแล้วก็มาปลูกแล้วก็จะทำนาข้าวอีกต่อไปนะฮะตะกี้เห็นนาน้ำท่วมอ่ะ
ครับ
ไอ้นาไอ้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 สระสระไม่มีน้ำแล้ว
ครับแห้งแล้ว
แห้งแล้วนี่คือปัญหาใช่ไหมฮะ โอ้โหขอบคุณมากฮะเดี๋ยวเราก็ ค่อยมาพบในสิ่งที่ดีๆของเกษตรนอกฤดูของคุณพ่อดร.ปรีชาไข่แก้วสนับสนุนโดยพรรคมิติใหม่ครับสวัสดีครับขอบคุณคุณพี่มากครับ จับมือหน่อยครับเป็นพี่เป็นน้องกันโอเคครับขอบคุณครับ อย่าเปิดเพลงนี้ให้เขาฟังหน่อย เพลงของคุณพ่อเขาของของ ของของพ่อหลวงเรานะ่ะในแนวนั้น นะฮะ อืม ป่ะเดี๋ยวเราชมหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวขอชมหน่อยนะ พี่เอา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 หัวหอมไปให้น้าชัยด้วยนะ เนี่ยหัวหอมที่พี่ถอน อ๋อนี่ไงครับมา มะเขือเนี่ยมันจะทำให้เพี้ยควายลายแดงมากินพริกเดี๋ยวคอยดูนะจะหยิกนะน่ากลัวมาก พริกกับมะเขือแต่มันส่วนน้อยเนาะ นี่น้อย รักถิ่นอาศัย พอใจ พอดี
แค่ไหนพ่อไม่เคยลา ด้วยพระปรีชา ควบคุมปัญญาพื้นที่ มากมายโครงงาน วางแผนจัดการอย่างดี เพื่อลูกมันคงสุขี อยู่ดีตามแนวคิดพ่อ อยู่แบบเพียงพอตามแนวพ่อสอน ยังยืนแน่นอนพ่อสอนให้รู้จักพอ
ตกใจหมดเลยนึกว่าต้นกัญชา
เหตุผลยิ่งใหญ่ของพ่อ ไม่ต้องดิ้นรนเลยเนาะ
อะ อ๋อได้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 เดี๋ยวแป๊บเดียวน้อยเดียวครับให้เขารู้ว่าต้นพริกดก อ่า นี่ฮะเพี้ยควายลายแดง แมลงปากดูด ที่หมดกินมะเขือแล้วก็จะไปกินพริก นี่คือจุดโฟกัสในวันนี้นะฮะห้ามปลูกคู่กันนะครับ
เหนื่อยแค่ไหนพ่อไม่เคยลา ด้วยพระปรีชา ควบคุมปัญญาพื้นที่ มากมายโครงงานวางแผนจัดการอย่างนี้ เพื่อลูกมั่นคงสุขี
แง่เจ้าของสวนยิ้มสวยอ่ะไปดูตัวเองแล้วกันใน YouTube แหละ
เพียงพอตามแนวพอสอ
นี่ครับพี่ผู้ชายคนนี้นะฮะเพิ่งเจอเหมือนกันนะฮะมีมิตรไมตรีดีมากนะฮะมอบสิ่งที่ดีให้กับลูกหลานของเรา นะฮะหน้าตานะฮะหล่อเอาการอยู่ หกสิบแล้วเนาะ
ใหญ่
โอ้โหยังแข็งแรงอยู่เลยอ่ะ
ไม่ต้องดิ้นรนเลยน้อง
โน
แบบเพียง
บ็อกเกอร์ก็สวยๆตรงนั้นนะฮะเจ้าสวนเจ้าไร่ก็สวยๆตรงนั้นเลย น่ารักนะฮะเป็นกันเอง ขอบคุณมากครับพี่ พบกันนะฮะในรายการ นะฮะในพบกันนะฮะในรายการของเกษตรน่ารู้เกษตรนอกฤดูของคุณพ่อ ด็อกเตอร์ปรีชาไข่แก้วสนับสนุนโดยพรรคมิติใหม่นะฮะเจตนาเพื่ออยากให้ลูกหลานของเราเนี่ยได้รู้ในการปลูกพืชในการป้องกัน ในจุดที่ด้อยที่เสียนะฮะ เรื่องโรคเรื่องอ่าศัตรูพืชอะไรต่างๆนะฮะแล้วก็การเตรียมแปลงนะฮะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นวิทยาทานในความรู้ที่อยู่ในโครงการของคุณพ่อด็อกเตอร์ปรีชาไข่แก้วแปลงนี้ก็คือการปลูกพริกนะฮะที่ได้รายได้ พอสมน้ำสมเนื้อเช่นกันหลังจาก ที่ปลูกข้าวนะฮะเกี่ยวข้าวไปแล้วก็คือมกราคมปีใหม่นะฮะแล้วก็เริ่มทำการปลูกนะฮะ มาสองเดือนครึ่งแล้วแล้วก็เก็บนะฮะในช่วงนี้เดี๋ยวพออีกสองเดือนนะฮะ ก็เลิกนะก็หยุด นะฮะแล้วก็ทำไถแล้วก็ทำนาข้าวกันต่อไป นะฮะถือว่าสุดยอดนะฮะวิถีชีวิตนะฮะเขาก็เอาฟางเอา แกบนะฮะโรย นะฮะเพื่อทำให้ดินร่วนซุยฟูตามเทคนิคของแต่บ้านๆไปเลย เห็นไหมฮะ อ่าแล้วแต่ท่านแล้วแต่ละท่านนะฮะที่มีอ่าปรัชญา นะฮะในการทำ นะทำให้ดินร่วนซุยฟูเท่านั้นเองนะฮะ เป็นสิ่งที่ดีครับนะฮะ อ่าเราก็จะได้ศึกษาไปพร้อมกันนะฮะมาแก้จุดดีจุดเสีย นะฮะอ่าจุดที่ไม่ดีเราก็แก้มันปรับปรุงมัน จุดที่ดีเราก็เสริมเติมเข้าไปให้ double ดีนะฮะให้เราชาวเกษตรกรนะฮะชาวรากหญ้าอยู่ได้อ้าปาก อ่ามีรายได้นะฮะมีกินมีใช้ตามแนวทางของพ่อหลวงของเรานะฮะมีอะไรก็แบ่งกันกินแบ่งกันใช้นะฮะมีอะไรก็ช่วยกันแก้ไขในสิ่งที่มันไม่ดีนะฮะให้มาดีให้ได้นะฮะตามแนวทางของโครงการของคุณพ่อด็อกเตอร์ปรีชาไข่แก้วสนับสนุนโดยพรรคมิติใหม่ครับวันนี้สวัสดีครับในการปลูกพริกครับ